โอ้โห หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับโหสุดสวยนะครับ แต่ละลูกแล้วก็ทำให้เรียกความมั่นใจเพิ่มอีกขึ้นระดับหนึ่งนะครับทำให้เชลซีเนี่ยชนะ 5-1 ซึ่งแต่ละลูกเนี่ยโอเคมีลูกจุดโทษบ้างนะครับ แต่ว่าเรื่องของฟอร์มนักเตะโดยเฉลี่ยแล้วก็ฟอร์มนักเตะส่วนตัวเนี่ยทำให้ผมเชื่อใจนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยว่าในฟอร์มของ เชลซีของเราที่ร้อนแรงเนี่ยโอ้โห ชนะอาแจกแบบ10คนต่อ 11อ่ะคือเชลซีเรา 11 นะเพียงแต่ว่านะครับซึ่ง ฟอร์มเหนือกว่าตลอดทั้งเกมนะครับแล้วเขาก็ยังคงรักษาสถิตินะครับชนะรวดเป็นนัดที่ 4 รวมทุกรายการด้วยนะภายใต้การคุมทีมของมาเรสกานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมาเรสกาของเรานะครับกำลังพาทีมของเราเนี่ยเข้าสู่จังหวะที่เอาตรงๆนะนักเตะหลายๆคนเนี่ยลงตัวมากๆนะครับหลังออกสตาร์ทที่ เขาเรียกว่าอะไรฟอร์มที่ไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มเสถียรขึ้นมาอีกแล้วนะครับหลังจากที่ตอนนั้นพักเบรกทีมชาติไปเรามีสะดุดนะครับแต่พอพักเบรกทีมชาติตอนนี้กลับมาหลังจากพักเบรกทีมชาติตอนนี้เนี่ย เราฟอร์มดีต่อเนื่องและเราไม่ได้สะดุดเหมือนตอนแรกนะครับกับการพักเบรกทีมชาติตอนแรกนะครับซึ่งนี่แหละมันคือข้อดีแล้วก็นี่คือเขาเรียกว่าอะไรดวงประเด็นสำคัญที่ ควรรู้นะครับทุกคนนะครับจริงๆก็มันเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันมีเสริม เรื่องของรายละเอียดภายในเกมด้วยนะครับอันนี้ผมเอามาพูดคุยให้ฟังนะครับมาดูเรื่องแรกนะครับก็คือทีมของเราเนี่ยอายุน้อยที่สุดนะครับลำดับ 2 ในประวัติศาสตร์ของทีมอังกฤษในบนเวทียุโรปนะครับเชลซีเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้นะครับส่ง11 ตัวจริงนะครับเดี๋ยวผม เรียกให้ดูเลยนะครับว่ามีใครบ้างนะครับ เชลซีส่ง 11 ตัวจริง นะครับกับการที่เจอกับอาแจกเนี่ยโอ้โหคือมีทางด้านของประตูเนี่ยฟิลิปจอร์เกนเซ่นแบ็กซ้ายจูเลียวฮาโตแบ็กขวาไกเซโดนะครับส่วนยังไงก็อินเวิร์ดอยู่ดีเนาะไกเซโดแล้วก็มีโตซินมีโฟฟาน่ามีเอนโซมีลาเวียมีโบนาโนเต้ปีกซ้ายกิทเทนปีกขวาเอเซวาลกองหน้ามาร์กิลนะครับซึ่ง ไอ้11 คนนี้เนี่ยมีอายุนะครับเฉลี่ยเพียง 22 ปี 163 วัน ซึ่งนะครับทีมเราเนี่ยเป็นทีมที่อายุน้อยที่สุดอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์สโมสรอังกฤษที่ลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่อันดับหนึ่งก็คือ อาร์เซนอลนะครับย้อนกลับไปเมื่อปี 2009 นะครับที่อายุเฉลี่ย 21 ปี 151 วันนะครับในตรงกันข้ามนะครับอาแจกก็ส่งเลมโก้พาวเฟียสนะครับผู้รักษาประตูวัยถึง 41 ปี 348 วันลงสนามนะครับคิดดูนะครับพวกเอนโซพวกไกเซโดอย่างเงี้ยอายุห่างกับเลมโก้พาวเฟียสประมาณ 20 กว่าปีเลยคิดดูคือไอ้เหี้ยคือเอาตรงอ่ะอาเล่นกับหลานอ่ะ พูดตรงๆเลยอ่ะเหมือนแบบอาเล่นกับหลาน ซึ่งตอนนี้เนี่ยทำให้ เขานะครับก็คือเลมโก้พาเฟียสเนี่ยกลายเป็นนักเตะอายุมากที่สุดอันดับ 3 ในประวัติศาสตร์ของรายการนี้ด้วยนะครับรองจากมาโกบัลลอตต้านะครับที่มีอายุ 13 ปี 252 วันนะครับของลาซิโอในปี 2007 นะแล้วก็จารุจิบุฟฟอนนะครับประตู 12 ปี 315 วันนะครับของยูเว่ในปี 2020 เนาะ ความแตกต่างนะครับระหว่างอายุของพาเฟียสกับผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดของเชลซีเนี่ยในค่ำคืนนี้นะครับก็คือ เทียบเลยนะอันนี้เอเซวาล17 ปีอะช่องว่างนะครับทั้งคู่ระหว่างเลมโก้พาเฟียสกับเอเซวาลเนี่ยอายุ มากถึง 23 ปี 189 วันนะครับมากกว่าช่วงอายุ 12 ปีของผู้เล่นตัวจริงอีก 20 คนรวมกันเสียอีกนะครับโอ้โห นี่แหละนะครับคือเอาตรงก็ทีมเด็กก็ทีมเด็กจริงๆนะครับแต่ว่าเรื่องของสปิริตเนี่ยของทีมเรานะครับเหลือหลายนะครับมาดูจุดแตกต่างนะครับระหว่างเกมกันบ้างนะฮะ ใบแดงนะครับก็คือจุดเปลี่ยนที่โคตรเร็วนะครับอาแจกเหลือ10คนตั้งแต่นาทีที่18นะครับโอ้โหจังหวะนี้นะครับเราก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าอาแจกนั้นพลาดนะครับพลาดที่ไปเสีย นะครับใบแดงนะครับแล้วก็ไปเสียที่ไม่ควรเสียนะครับไปเข้าพวดนะครับลูกนี้เนี่ย ออกสตาร์ทก็ได้ย่ำแย่แล้วนะครับแล้วก็เคนเนตเทเลอร์นะครับถูกไล่ออกจากสนามโดยหลังเข้าปะทะ นะครับรุนแรงกับฟาคุนโดโบนาโนเต้นะครับในนาทีที่18และอีก1นาที18วิถัดมาเชลซีก็ฉวยโอกาสนะครับยิงได้ขึ้นทันทีนะครับเอาตรงอ่ะฟอร์มอาแจกนะครับถ้านับในยูฟ่าเนี่ยก็เป็นทีมที่แย่ที่สุดในยูฟ่านะครับสำหรับฟอร์มการเล่นแล้วก็ในลีกนะครับก็แพ้ติดต่อกันต่อเนื่องนะครับแล้วมาทำเสียแบบนี้ซึ่งแน่นอนสปิริตภายในทีมนะครับถ้าใครได้เห็นนะครับว่าลูกนี้ นะครับหลังจากที่เสียใบแดงไปแล้วเนี่ย นักเตะสีหน้านะครับสีหน้านักเตะอาแจกเนี่ยโอ้โหดูไม่ดีเอาเสียเลยนะครับพูดตรงๆก็คือทั้งทีมอ่ะเหมือนแบบโอ้โหกูเหลือ10คนแล้วเหลืออีกกี่นาทีอ่ะ60 70 80นาทีอ่ะ นะครับจะไปสู้ได้ยังไงก่อนนะครับคือสีหน้าแววตาเห็นชัดเจนนะครับแล้วลูกนี้เราก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับว่า ทางฝั่งของเคนเนตเทเลอร์เนี่ยผิดจริงๆนะครับเห็นได้จากภาพช้านะครับซึ่ง จริงๆกรรมการเนี่ยให้เป็นใบเหลืองก่อนนะครับแล้วไปเช็ค VR อีกทีหนึ่งนะครับเป็นการเข้า พวดนะครับที่ ขาไม่ใช่ขาตีนเนี่ยยกขึ้นมากกว่าข้อเท้านะครับซึ่งเป็นจังหวะอันตรายมากๆนะครับเหนือข้อเท้านิดนึงนะครับมีโอกาสหักได้เลยนะครับถ้าเข้าแรงๆมากกว่านี้เนี่ยมีโอกาสหักที่ทำให้ฟาบุนโดโบนาเต้ของเราเนี่ยขาหักได้นะครับซึ่งมันเป็นลูกจังหวะอันตรายที่สมควรเป็นใบแดงนะครับไม่มีข้อโต้แย้งแล้วก็ไม่มีข้อดราม่าอะไรนะครับสำหรับลูกนี้นะครับก็นั่นแหละนะครับพลาดเองนะครับอันนี้เป็นข้อเสียของอาร์แจ็ค มาดูทางฝั่งของ มาร์คกิลนะครับโอ้โหสถิติก็เปิดหัวนะครับสร้างสถิติในวัย 19 ปีด้วยนะครับจังหวะต่อเนื่องไอ้หลังจากที่โดนใบแดงเนี่ยเชลซีก็ได้ประตูนำจากมาร์คกิลนะครับโอ้โหซึ่งเจ้าตัวเพิ่งอายุ 19 นะครับแต่เราก็เชียร์กันนึกออกปะที่ไปสัมภาษณ์ไม่ใช่สัมภาษณ์ที่ไปเดินเข้าหามาเรสกาแล้วก็ถามว่า ทำไมผมถึงยังไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับทำไมผมถึงได้ลงสนามน้อยนะครับบอกผมมาผมจะได้ไปปรับปรุงตัวแล้วก็ ปรับเรื่องของฟอร์มการเล่นหรือว่าปรับเรื่องของวิธีการเล่นอะไรประมาณนี้ซึ่งน้องมันมีใจที่อยากจะเล่น ให้กับเชลซีแล้วก็มีใจสู้เพื่อทีมเราจริงๆอยากเป็นตัวจริงให้กับทีมเราจริงๆอ่ะอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่า มีใจมากๆนะครับซึ่งจังหวะต่อเนื่องนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับมาร์คกิลเนี่ยซึ่งยิงเข้าไปอย่างเฉียบขาดนะครับโดยการยิงประตูนี้เนี่ยทำให้เจ้าตัวตอนนี้เนี่ยกลายเป็นนักเตะคนที่4ในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับที่สามารถ ไม่ใช่ประวัติศาสตร์สโมสรหมายถึงประวัติศาสตร์ฟุตบอลอ่ะที่สามารถทำประตูในแชมเปี้ยนลีกให้กับ2สโมสรในขณะที่เป็นวัยรุ่นนะครับมีมาร์คกิลนะครับทั้งเป็นบาร์ซ่า แล้วก็ทีมของเรานะครับแล้วก็มีเคเดนเอ็มบัปเป้นะครับรองจากมาก็เป็นโมนาโกเปเชส่วนเอลิงฮาแลนด์ก็ซาวบวกกับดอร์ทมุนด์จอร์จอีลินีเคนานะครับก็รอยันอัลเวิร์บครับของโมนาโกนะฮะ อีกจังหวะหนึ่งนะครับก็คือไกเซโดนะครับปิดเกมเร็วด้วย3จุดโทษท้ายครึ่งแรกนะครับ ไอหลังจากนั้นนะครับไม่นานเชลซีก็สามารถหนีได้ไป 2-0 นะครับซึ่งจังหวะนี้โอ้โหแฟนๆฟุตบอล นะครับแฟนเชลซีเนี่ยเชียร์นะครับไอคนที่อยู่แบบหลังประตูอะนะครับเชียร์นะครับเชียร์ให้ไกเซโดยิงไกลนะครับโอ้โหจังหวะนี้ ยิงไกลจริงๆนะครับมอยเซสไกเซโดนะครับยิงแล้วฉลับเปลี่ยนทางเข้าไปนะครับจากนั้น ช่วงนาทีที่15นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกเนี่ยก็เกิด3จุดโทษติดต่อกันด้วยนะครับอาแจกได้จุดโทษก่อนและวุก เวกฮอสนะครับว่าเวกฮอสยิงตีไข่แตกเป็น 2-1 นะครับแต่เจ้าตัวก็กลับไปทำฟาวล์ของเอนโซนะครับจนเชลซีนั้นได้จุดโทษคืนเอนโซก็ลุกขึ้นมาสังหารนะครับแล้วก็ยิงไม่พลาดนะครับและอีกไม่กี่นาทีต่อมานะครับโอ้โหอันนี้อยากให้ทุกคน เห็นจริงๆนะครับ สักครู่นะครับก็อยากให้เห็นจริงๆว่าเอนโซเนี่ยหล่อชิบเป่งคือเอาตรงนะในเกมนี้เนี่ย ถ้าไม่นับเรื่องของ Man of the Match นะครับแต่ว่าลูกนี้ เอนโซเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอยากปั้นเอสเอวอยากให้เอสเอวนั้น ยิงได้นะครับหลังจากที่จริงๆถ้าไม่ยิงได้เนี่ยผมก็ชมอยู่แล้วนะครับผมก็มองว่าเอสเอวนั้นก็ไม่ได้แย่อยู่แล้วนะครับกับการเล่นที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โดดเด่นนะครับโดดเด่นโคตรโคตรแบบโดดเด่นไม่รู้จะโดดเด่นยังไงนะครับซึ่งพอเจ้าตัวยิงได้เอนโซก็คงจะคิดว่าแบบอาจจะให้เสริมเติมแต่งความมั่นใจของเจ้าตัวด้วยนะครับซึ่งโอ้โหหล่อชิบเป่งนะครับไม่รู้ว่าจะหล่ออะไรขนาดนี้นะครับเอนโซจริงๆเนี่ยเจ้าตัวนั้นควรจะได้ยิงนะครับหลังจากที่พาเมอร์นั้นไม่อยู่นะครับแต่พอพาเมอร์ไม่อยู่เนี่ย แต่พอเอนโซได้ยิงปุ๊บเนี่ยใจแม่งกว้างยิ่งกว่าทะเลพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับนี่คือจังหวะที่เอสเซวาลยิงเนาะนะครับสุดยอดมากๆนะครับ คราวนี้นะครับก็คือเรื่องของตัวสำรองกันบ้างนะครับไตริกจอร์จนะครับตัวสำรองที่ปิดกล่องให้กับทีมเรานะครับนี่ก็เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของเชลซีใน UCL ด้วยนะครับ พอเริ่มมาครึ่งหลังเนี่ยเชลซีก็เปลี่ยน3ตัวรวดนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือน้องจอร์จของเรานะครับที่มาเรสกาพยายามจะใช้เป็นหน้าเป้านะครับเจ้าตัวเนี่ยลงไปใช้เวลาเพียง3นาทีนะครับหลังจากลงสนามก็ยิงประตูที่5ให้กับทีมนะครับประตูนี้เนี่ยทำให้กลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่ทีมของเรานะมีนักเตะอายุต่ำกว่า20นะครับ3คนที่ยิงประตูได้ในเกมเดียวกันนะครับก็มีมาร์กิลเอเซวาลแล้วก็ไตริกจอร์จนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายเลยก็คือ control เกมจนจบนะครับชนะอย่างเหนือชั้นและมั่นใจนะครับหลังจากนำ 5-1 นะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าเชลซีนั้นก็ผ่อนเกมลงแต่ก็ยังขอเรียกว่าอะไร control เกม control บอลได้ตลอดนะครับอาแจ็คเนี่ยพูดตามตรงก็คือแทบจะไม่สามารถสร้างโอกาสแบบยิงยังจังได้อีกเลยนะครับสุดท้ายจบด้วย 5-1 แบบไม่ต้องพยายามเร่งเครื่องในครึ่งหลังด้วยนะครับนี่คือเชลซีนะครับสรุปประเด็นจากสถิติออปต้าด้วยนะครับเชลซีเนี่ย ชนะ4นัดติดต่อกันรวมทุกรายการนะครับเป็น เกมที่ทีมของเรานะครับครองบอลและคุมจังหวะได้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับและสามารถยิงประตูได้จาก5นักเตะที่แตกต่างกันในทีมด้วยนะครับมี3ดาวรุ่งอายุต่ำกว่า20ทำประตูในแมตช์เดียวแล้วก็สถิติใหม่ของรายการ แล้วก็มี11ตัวจริงของเชลซีที่เป็นทีมอายุน้อยที่สุดอันดับ2อังกฤษนะครับในกับการเล่นของ UCL นะครับนี่คือเชลซีภาพรวมวันนี้นะครับเดี๋ยวแต่ละบุคคลเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันทีหลังนะครับแต่ภาพรวม ในเกมก็ประมาณนี้แล้วก็สถิติ แบบโอ้โหเน้นๆนะครับอันนี้พูดตามตรงนะครับนี่คือความสุดยอดของทีมเรานะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับใคร ตื่นมาดูไม่ทันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอลาไปก่อนเพียงนี้แล้วกันนะฮะ